สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ ในกระเป๋าของเด็กๆมีอุปกรณ์เครื่องเขียนอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเรามาวาดระบายสีให้สวย แล้วก็เขียนให้เป็นประโยคกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ Pencil. I have a pencil. Eraser. An eraser. Book. A book. Sharpener. A sharpener. Ruler. And a ruler. เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านตามครูอีกรอบนะคะ I have a pencil. ฉันมีดินสอแท่งหนึ่ง An eraser. ยางลบก้อนหนึ่ง A book. หนังสือเล่มหนึ่ง A sharpener. กบเหลาดินสออันหนึ่ง And และ A ruler. ไม้บรรทัดอันหนึ่ง เก่งมากค่ะ ฝึกอ่านเฉพาะภาษาอังกฤษอีกหนึ่งรอบนะคะ I have a pencil. An eraser. A book. A sharpener. And a ruler. ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาพับในส่วนของรูปภาพและคำศัพท์นะ ให้เป็นรูปทรงกระเป๋ากันค่ะ นักเรียนพับโดยการเอารอยประนะคะมาประกบชิดกัน ก็จะได้รูปทรงกระเป๋าแล้วค่ะ ระบายสีกระเป๋าให้สวยงามนะคะ และเวลานำเสนอก็เปิดคำศัพท์ออกมาค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทำให้สวยนะคะ เพราะว่างานชิ้นนี้คุณครูให้คะแนนความสวยงาม ความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็การนำเสนอคำศัพท์ประโยคนะคะ ผ่านวิดีโอคลิปด้วย เสร็จแล้วส่งวิดีโอคลิปมานะคะ คุณครูรอชมค่ะ สวัสดีค่ะ